สวัสดีครับวันนี้เจอกับพี่บิ๊กหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพามาตี ตอน 9:45 นะครับ ว่ามันจะเจออะไรไหม <coughs> เคยครับตรงนี้เป็นหวัดครับ รอเวลาหนึ่งครับ แค่ทีเดียว อันนี้ นี่ครับ วอลนะครับ ผมก็ตีบ้าน5กับบ้าน6ครับ ชนะ3ดาว ผมก็งงครับทำไม ผมตีบ้านแบบแคนเวลเท่ากันแพ้ครับแต่ตีแคนที่เวลเก่งกว่าเราอะผมชนะครับ ผมก็งงนะครับ นี่ครับผมให้ดูนะครับ ไม่ใช่ นี่ครับผมตีแคนเวล1ผมก็แพ้ตีแคนเวล5ชนะ ตีแคนเวล3อ๋อ อันนี้คนเขาไม่ชอบตีครับ เลยไม่ชนะ แล้วก็นี้ครับ นี่ก็ตีแคนเวล2ครับแพ้ อ่ะ15แล้วครับ อันนี้ เราก็มาค้นหาเลยครับ ว่าผมเจอ บ้านโหดไหม รวย อันนี้เจอครับ ถ้าสมมติเป็นแบบ เหมือนกับผมครับถ่ายตอน6 โมงแล้วนะครับ มัน อะไรวะ แบบ ค้นหาครั้งแรกก็เจอบ้านรวยแบบกากๆเลยครับ ก็ไป ค้นหาในช anel ผมดูนะครับ โอ้นี่ไงเจอแล้ว นี่ครับมันจะรวยแต่มันก็ต้องเว้นช่องว่างข้างในครับ แป๊บแป๊บ นี่ครับสูตรผมครับ ผมชอบเล่นสูตรนี้ครับ เพราะว่ามันจะ ตีได้หลายดีครับ ใครวะ ใครที่ตายนะ โอ้ โหชนะเนี่ย ก็ลองดูครับ ที่ทางนี้ก็ หนักนะ โอ้ที่สองดาวครับ ยังไงก็ ต้นที่เด็ดแล้วก็หลังกันครับ แล้วก็หยุดดัน ก็เงินครับ นี่นะครับ ใครสนใจเข้าแคนรักชาติเข้าได้เลยครับ ครับวิ่งเย็นผมก็เพิ่ง ขึ้นถ้วยมานะครับ ไม่เก่งครับตีวอได้แค่105 ดาวเองครับ ผมนักบอลครับ อันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปบ๊ายบาย